เล่นได้นะเว้ย
เออ เออแรดแรดแรดไอ้เหี้ยตายตาย
ลาก่อนน้องลาก่อนน้องลาก่อนน้อง
ตายตายมาเข้าอะไรของมึงอะ
เดิน ได้ได้ได้ตันอยู่ได้ดิได้ดิได้หมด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 ดิเพื่อนได้หมดดิสุดไหมสุดไหมสุดไม่สุดไม่สุด
พยายามอยู่พยายามอยู่ อะ อ๋อ จะมาปะวะ
เอากูไปดิเอามึง อืมไอ้คาลิเบอร์ไปดิเพื่อน เอามาดิเข้ามาอย่างนี้ก็ไปดิเข้ามาอย่างนี้ก็ไปดิอะไรแฟดอะไรแฟดเอาแฟดตามไปดิแฟดปล่อยปล่อยมัน
เอาเอา เอาเอา
ล้างแล้ว
มันหนีไม่ได้เนี่ยเพราะว่าบ่อบ่อมันอยู่ข้าง
แฟดไปดีหนีไม่ได้ดี ยังไงเทล เอากูสุดด้วยเอาดิ วิ่งหนีอย่างเดียวไม่หลับหลับหูหลับตาวิ่งอย่างเดียวเลยเทลบัฟหน่อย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 
ๆ late game late game ทีมนู้นน่าจะน่าจะตีเราไม่ตาย
สบายเลยกูอะ
ต้นเกมก็สู้เทลได้อยู่
รวม กูรวมธรรมชาติ จบบนได้ เอาวากีล่าเหรอโอ้ยมันเอาเอคิวมาสองคนเลยเหรอ เฮ้ยพี่แฟดใจเย็นพี่แฟดพี่แฟดใจเย็น ว้าว ว้าวว้าวว้าว
อะไรวะ ลงทีมนู้นมึงรัก carry เกินวะ
อ๋อ อ๋ออ๋อ
รักอะไรอ่ะ
เยี่ยมเลยหนูน้อย ตีเลย ถอยมาถอยมาถอยมา เอาแฟดเหรอวะ
ถ้าถ้าทำเกมได้ก็ก็ไปลุมอันนั้นก็ได้
นั่งกลับบ้านไหม
ได้ได้
โอ้ วางไว้ตรงนี้แล้วกันเผื่อยังอยู่
อันแน่ อันแน่เจอสเต็ปเทพไปดิ
ไอ้เฮียเอ้ยแม่ง โดนล้างลัดลัดนกหมดเลยไอ้สัตว์โลแม่งมาค้ำให้แม่งตีคนส้นตีน
โดน เดี๋ยวเราเล่นให้คิวเลนเกิดแป๊บนึงจ้าเยอะแบบมัน
เอาเลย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  เทลเทลสี่แล้วเทลสี่แล้วกูยังไม่สี่นะ
เอ้ ย
มันได้นก
ช่างมันช่างหัวมัน
เออ
เล่นได้นะเว้ย
เออ แรดแรดแรดไอ้เหี้ยตายตาย
ลาก่อนน้องลาก่อนน้องลาก่อนน้อง
ตายตายมาเข้าอะไรของมึงอะ
เดิน ได้ได้ได้ตันอยู่ได้ดิได้ดิได้หมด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 ดิเพื่อนได้หมดดิสุดไหมสุดไหมสุดไม่สุดไม่สุดว่าเลนมาวะ
พยายามอยู่พยายามอยู่ กูเห็นมีนเปิดบ่อเนี่ยใจใจกูจะลงบ่อมีนแล้วเนี่ยแต่ต้องมาตีก่อน
กูไม่สี่ ไม่สี่ดิ
เดี๋ยวกลับมาใหม่
เออมีนเปิดบ่อให้พี่หน่อย
เมื่อกี้หนูเปิดแล้วหนูเปิดอันตีแล้วจะให้กลับมาใหม่
เออพี่ก็อยากกลับมาใหม่เหมือนกันแต่จังหวะมันแบบ
ไม่ได้
จังหวะมันต่อเนื่อง พี่พี่ไม่รู้พี่พี่มองมองไม่ทันว่ามีอันติมีอาจจะต้องต้องบอกพี่นิดนึง
ใช่ ไม่หนูไม่ได้ตั้งใจที่จะเปิดอติให้ให้แบบทุกคนกลับบ้านเลยหนูจะเปิดเอา damage เพราะหนูมองแล้วว่าสกัดเขามาแล้วไงเขาวิ่งมาแล้ว
เปิดเปิดหน่อยเปิดเปิดให้หน่อยเปิดข้างหลังนี่เปิดหลังบอลนี่เปิดให้หน่อย เดี๋ยวจะขึ้นไปบน
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ช่วยจ้าก่อน จะตุยละจ้าตุยจ้าตุยแน่นอนถอยมาปล่อยป้อมเลย
เออ เออควยอะไรอ่ะควยอะไรอ่ะ
ปล่อยป้อมไปแป๊บนึงก็ได้
เดี๋ยวเรียกเพื่อน
นี่ รู้จักเป้าวิชาตัวเบาอ่ะ
มังกรปะวะกูว่ามังกรชัวร์เลยอย่างว่านี้ ไม่มีล้างวะ ล้างยังไม่ขึ้นเลย
ฮะ อ๋อ จะมาเปล่าวะ
เอากูไปดิเอามึง อืมไอ้คาลิเบอร์ไปดิเพื่อน เอามาดิเข้ามาอย่างนี้ก็ไปดิเข้ามาอย่างนี้ก็ไปดิอะไรแฟดอะไรแฟดเอาสายตามไม่ดิแฟดปล่อยปล่อยมัน
เอาเอา เอาเอา
ล้างแล้ว
มันหนีไม่ได้เนี่ยเพราะว่าบ่อบ่อมันอยู่ข้างๆเราเนี่ยไอ้เหี้ย
แฟดไปดีหนีไม่ได้ดี หนีไม่ได้ดี
ร่างร่างปลอมร่างร่างปลอมอยู่ข้างๆเราเนี่ย
เอาแฟดมานี่คือมันมันมันคิดผิดนะเว้ย
โอ้ตีนานไอ้เหี้ยติดเคิร์ด
อืมนี่คือ ประมาณละ ขอบอหน่อย ล่างน่าโดนแล้วมั้งเฮ้ยจะสี่ทีนี่ว่ะ
อืม
โอเคโอเคไปช่วยไปช่วยบนให้จ้ากลับบ้านไหมน่ะ
กูจะกลับแล้วเนี่ยกูเสร็จแล้วเคลียร์เสร็จแล้ว
เดี๋ยวสี่แล้วสี่แล้ว ล่างโดนอยู่นะ อะไรเนี่ยกูเก็บไปสามคนเลยเหรอ ไม่มีล้างว่ะ
ไอ้เหี้ยเทนจะเกิดวันนี้กูจะเกิด
เอ้ยแต่มี แต่กูมีฟิกอยู่
กูนี่ศูนย์ศูนย์หกไอ้เหี้ย
เอ้ยโอ้โห
อุ้ย
เกือบได้เอ้ยอุตส่าห์โชว์คเต็ปเทพ
เหี้ยเอ้ย มีเสียวมีเสียว
โอ้ยแหน่ต่อยขี้หมูขี้หมา จะเล่นไหมล่ะแต่ไม่มีล้างนะล้างสิบกว่าวิเลยนะ
มินมินอ๋ออ๋อ โอเค
เข้าเลยเข้าเลย กูแทงอยู่กูแทงอยู่กูแทงอยู่ป้อมยิงกูอยู่ป้อมกูยิงกูอยู่ป้อมยิงกูอยู่ป้อมกูยิงอยู่
ยิงอยู่ยิงอยู่ เข้าใจเข้าใจกูกูต้องยิงคน
ตายเอ้ยคิวเนได้อยู่
โอ้
คือคือจังหวะนั้นก็อยากจะยิงป้อมให้แต่ถ้ายิงป้อมอะคนจะยิงกูไอ้เหี้ย
เฮ้ยเอาป้อมดิ เอาสกัดโอ้โหเฮียแทนที่เอาป้อมล่าง แต่เสียบกลางคิวเดนมาเสียบได้อยู่นะ ป้อมคือยิงกูอยู่
เอาไงอะมันเอาป้อม
สลับเอามันบอกให้สลับเอา สลับกับ
กูเนี่ยบอก
เอาเหรอ
แต่มันไม่สลับอะเอาไงอะ
มันจะป้อมล่างมันจะได้ป้อมล่างแล้วก็กันบนก็ได้มั้ง
โอเค
บนนั่นมานี่ ถอยมาก่อนถอยมาก่อนถอยมาอาเรนโดนมันไอ้ ว่าล่างโดนแน่เลยวะ ปิดบนไหมเห็นอยู่สองตัวกับมีหน้า แต่แฟนก็อยู่แฟนกูเห็นอยู่แล้ว
อยู่กับเรา
เคลียร์กลางเคลียร์กลางหน่อยมีเคลียร์กลางหน่อย
แป๊บนึงนะ
ระวังมินา
อ่ามีหน้าอยู่กับเทลอยู่ข้างบนสองตัว มันจะเอาจ้าอยู่มั้ง
อืม อยู่กันเป็นแฟนกันแหละไอ้เหี้ย
หนูอาจจะเข้าทาง
โอ้ยไม่ไม่กระตุกขนาดนี้แสดงว่าใช่
เชิดเชิดเชิด
ขอแล้วจ้าล้างแล้วแล้ว
ได้ได้ได้
เออเออ ตายละต่อเลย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 
เอาเฮลรักเพื่อนเหรอ
เป็นเทลแล้วเป็นเทลแล้วยังไงเทลแล้วซอยดิเอาดิ ยังไงเทล เอากูสุดด้วยเอาดิ วิ่งหนีอย่างเดียวไม่หลับหลับหูหลับตาวิ่งอย่างเดียวเลยเทลบัฟหน่อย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  หลับหูหลับตาวิ่งอย่างเดียวเลยเทล
ดีกว่า ไปกลางแล้ว
อย่างฮา เนี่ยเสียดายว่ะ เอาจริงกลางได้เนี่ยจะ
เอาเฮียกูมาล่างไปแล้วว่ะ
เออไม่อยู่ โอเคมาเลย
เขียนมันมันเป็นตัวม่วงอ่ะเราเพื่อนมันตีเข้าไปไม่ได้อ่ะมันเป็นแบบคลิปนรกอ่ะฮอน
อ่า
มันเป็นคลิปคลิปแบบคลิปที่แม่งตีแม่งก็โดนป้อมอ่ะ
โอ
จังหวะคลิปนรก้
โอ้กระตุกจัดเลย ข้างในเราเล่นเราเล่นเราเล่นขอโทษขอโทษ เอาขอนี่
โอ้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 
เอาเอ้ยมันถ่ายเข้าบ้านว่ะแรด
เมนเมนเมนถอยถอยถอย
โอ้แรดถ่ายเข้าบ้านว่ะ เอากูถ่ายถ่ายคืนโอ้โหแล้วกูกระตุกจัดเลย
ไอ้เหี้ย เขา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 กลับไม่ได้อ่ะเขากลับไม่ได้ต้องต้องไปช่วยต้องไปช่วยกูกูไปเองกูไปเองคนอื่นกลางๆไว้
แล้วเขากลับแล้ว
กลับเราจะ
โอเค
มากลางกลางก่อนมากลางกลางปล่อยบนก็ได้ ไหนก็ได้ไหนละ
โอเคโอเคโอเค โอเค
อย่าเดินซ้ายนะเว้ย นั่นเองกูอะ
อืมเนี่ยถ้ากูไปกันบนเมื่อกี้ไม่เสียสักป้อมเลยนะ
ว่าจะเอา
ให้คิวเรนตีร้ายอยู่ ว่าคิวเรนต่อยร้ายอยู่
เออ
ล้างแล้ว
เออ
เฮ้ยแฟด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 จ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงขอเก็บเรื่องก่อนไอ้เหี้ยกู
สวย
อาการอาการกูไอซียูอยู่
มีเมียตีปะขอวาร์ปหน่อยแล้วก็วาร์ปปล่อยวาร์ปให้
ไม่มีอ๋ออ๋อโอเคติดมีนฮะ
เอาวาร์ปกลับบ้านแล้วก็เปิดตีมาก็ได้ให้วาร์ปกลับบ้านเปิดตีมา
ไอ้วาร์ปอยู่ไหนอะมิน อ้าว
เอา
อะไรกลับบ้านเหรอพี่
ไม่ให้จ้าวาร์ป
อ้าว
เอา
ไม่ไม่ให้สองพี่อะพี่จะได้กลับด้วยไง
เขาก็เห็นเลือดได้อยู่เหรออ่ะอ่ะอ่ะ
<laughs>
ไม่ก็เติมไปดิไม่โอ้ยตีมันหมดแล้ว
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง เอาเมากลางนี่เมากลางนี่มากลางตีกลางนี่เอาตีกลางก่อน
เปล่าหนูจะให้คิวเลนเผื่อพี่อยากจะขึ้นรถด้วย
เอาป้อมหน่อยป้อมหน่อย
โอ้ ย กูรีด้วยก็ไม่ได้
ก็ไม่เต็มอ่ะ
เต็มตรงไหนวะหายไปอยู่ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ย
เฮ้ยปิดเทลไหม
ตั้งยี่ห้าเลยนะ
อ๋อกูถ่ายแล้วมาทำไมอ๋อ้
โอ ยกูตายกูแตก
โอ้ยหนูฟิกไม่ทัน
เฮ้ย
อ่ะ
เอาไหวแล้วนะอุ้ย The Flat เฮ้ยแฟดติจ้าแฟดติแฟนติ หมดแล้วนะมันหมดวิ่งแล้วนะ นี่วะ บนอันเลนอยู่บนเดี๋ยวเอาไงดีวะจะไปมังกรปะ เดี๋ยวดูเชียงมังกร
รอเดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์กลางก่อน
ตีเลย
กูมีอย่าอย่าอย่าอยู่ใกล้พี่มากนะเดี๋ยวโดนรวบสอง
แฟดอยู่บน กูจะไปปิดแฟดกับ
เคลียร์กลางละ
มันจะเอากลางให้ได้เลยปะ
เคลียร์ไปแล้วเคลียร์ไปแล้ว
เรายิง
โหมัน ตีมันตีสดอ่ะ ไอ้เหี้ยเทลตีสด
โอ้ยเทลฟรี โอ้ยไม่ไอคิงใส่กูด้วย
ระวังกับอ่ะ
เตือนไปแล้ว
อุ้ย
เล่นเหรอเล่นเหรอ
กลางสักกลางพี่ฮอน
โอ้โห
เอ้ยมันโลมันโลมันโล
เนี่ย เลยนะ
พี่มาแล้ว
เอ้ยเอเลนเอเลนโฟกัสเอเลนหน่อย โอเค มันตายสามมันตายสามจบได้จบได้ ตีตีไป
หนูตีป้อมอยู่หนูตีป้อมอยู่ทุกคนสู้ๆหนูตี
ฝืนไป
เอ้
เออตี
ป้อมอยู่
ย
ตีไป
เปิดตะกลางเลย
หนูฟังพี่
เอาตะกลางเลย
เอา ป้อมเลย
แม่ง ยัง
ดีนะไม่ได้บอกเขา
ยังยังหาช็อตกลางให้หายเลยแม่ง ในหัวในหัวพี่เนี่ยคือคิดเหมือนในคอนเป๊ะเลยนะคือภาพแบบมันมันเหมือนกันเป๊ะเลย <laughs> ไอ้เหี้ยแม่งภาพพี่มองไว้ไม่เหมือนกันเว้ย
หนึ่ง มีวิธีชนะไหมหนึ่ง ถ้าหนูเป็น Doctor Strange
Now put your hands in the air, shake your body down slow. Go on and bring it, bring it back like you never did it before. Keep your hands in the air while you drop it down low. Let me see you work it out like a